สวัสดีค่ะทุกคนก็คือเราไม่ได้เจอกันนานมากแบบมาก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 ตอนนี้ก็ กำลังไปโคราชนะคะแบบว่าไปงานรับปริญญาพี่แล้วก็ เดี๋ยวจะแวะไปเที่ยวที่ น่าจะไร่ทองบุญขับที่โคราชนะคะไม่แน่ใจ ไม่ได้เจอกันนานมากอุ้ยตัดผมแล้วดูดิ ย้อมผมดำด้วย ไว้แบบไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง ทุกคนคะเรามาถึง ราชภัฏโคราชแล้วแต่ว่าไม่มีที่จอด เรากำลังหาที่จอดแต่ว่าแบบคนเยอะมากคนทั่วภาคอีสานมาอยู่นี่กันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่จอดกัน ได้ที่จอดแล้วเดี๋ยวแบบ ไปหาบัณฑิตกัน
อะไรแบงค์เข้าแบงค์ค่ะ
เนเน่คะ ซื้ออะไรดี
อะไรแบงค์ไม่เจอลูก
อันนี้ไหมทุกคน
แบงค์อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเราขอตัวไปเลือกกัน
ร้อยเดียวเลยจ้ะคุณ
ดอกไม้ทุกคน
เอาไหมแบบนี้ไหม
ไม่เอา นี่มีแบบนี้ด้วย
ร้อยเดียวร้อยเดียวเอารางวัลไหมคะเอารางวัลไหมคะ
มีเยอะมากอ่ะ เราได้อันนี้มา ได้มาแล้วมาทุกคนถึงเวลาแบบตามล่าหาบัณฑิต ไม่รู้ว่าอยู่ไหน ยังไม่ได้โทร ไปตามล่าหาบัณฑิตกันครับ เดี๋ยวถ้าเจอบัณฑิตแล้วเดี๋ยว มาถ่ายเห็นมั้งถ้าแบบว่างแล้วคนไม่เยอะ แต่น่าจะเยอะ มาแล้ว ทุกคนเรายังไม่เจอบัณฑิตแต่เราเจอญาติแล้วเราจะมาขี่อะไรเนี่ย
รถ
ขี่รถอะไรล่ะ
รถตุ๊กตุ๊ก
รถตุ๊กตุ๊กขี่รถไฟฟ้าอันนี้ เล่น ขี่เล่นรอบัณฑิตนะคะทุกคนไปกัน ตอนนี้เรากำลังทำการเดินไปหาบัณฑิต เดี๋ยวเราจะแวบไปเลยนะคะ warp เอ้ย warp ไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้เรามาเจอบัณฑิตแล้ว เจอแล้ว แต่ว่าตอนนี้ร้อนมากหน้าแบบไปแล้วหน้าไปหมดแล้ว เจอบัณฑิตเลย ค่ะทุกคนภารกิจสำเร็จแล้วเย้ เย้เย้เย้ชกหน่อย <laughs> ภารกิจสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป แวะเที่ยวแล้วก็กลับบ้านกัน ถ่ายทำไม
ไม่รู้
ถ่ายรูปให้นุ่นหน่อยนะ ขอร้อง ไม่ใช่ถ่ายตอนนี้
ถ่ายแม่
ตอนนี้เราออกจาก มหาลัยมาแล้วนะคะ เรามาเล่นเครื่องเล่น ไหนโชว์โชว์ เฮ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยเรา
ดู วิวสวยมาก
เดี๋ยวคนนี้เดียวเอง
ใช่ เรามาเล่นอะไรอ่ะ เรือ หน้าไหม มาว้ายอย่ามายิงฉันนะฉันยิงเธอก่อน <laughs> อ้าว เอ้ยหมุน ทุกคนโอ้ย เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วโอ้โห ก็เดี๋ยว คลิปหน้ามาเจอกันใหม่แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย